นักท่องเที่ยวทั้งจากในและต่างจังหวัดครับเดินทางมากราบไหว้สักการะขอพรพระพุทธชินราชพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนานมากกว่า หกร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะครับ และตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปครับที่บริเวณด้านหน้าพระวิหารพระพุทธชินราชทางวัดใหญ่ได้จัดกิจกรรมส่งน้ำพระพุทธชินราชจำลองส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุเนื่องในวันตรุษไทยวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสี่ถือว่าเป็นวันสิ้นปีตามการนับแบบจันทรคติหรือวันสิ้นปีใหม่ของไทยและวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าหรือวันขึ้นปีใหม่ไทยและเนื่องในวันสงกรานต์ที่ใกล้จะมาถึงนี้ครับ โดยจะมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกันส่งน้ำพระไปจนถึงช่วงสิ้นสุดเทศกาลวันหยุดประเพณีสงกรานต์ซึ่งปีนี้ครับมีวันหยุดยาว ห้า วันครับคือตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้นั่นเองครับ
ครับหลายคนก็วางแผนเดินทางออกไปท่องเที่ยวกันแล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้วางอาจจะต้องรีบวางกันหน่อยนะครับถ้าจะจองตั๋วเครื่องบินอันนี้
ค่ะ
ครับ
ราคาอาจจะขึ้นไปแล้วหรือเปล่า
อ่า
อืม
รถทัวร์รถไฟไม่แน่ใจว่าเต็มแล้วหรือไม่ก็ต้องวางแผนกันให้ดีๆกันด้วยนะครับ